สวัสดีค่ะ พบกันที่ช่องสาวแคร์ไทหล่มค่ะ วันนี้นะคะ สาวแคร์ก็จะพาทำหมกเห็ดนางฟ้าค่ะ ก็วันนี้เราก็จะพากันย่างใบตองก่อนนะคะ ย่างใบตองให้อ่อนก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ใบตองแตกนะคะ ก็จะมีสาวน้อยของเรามานั่งด้วยค่ะ น้องโยเกิร์ตค่ะ นี่เราก็ย่างใบตองให้อ่อนก่อนนะคะ ก็ย่างใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการเช็ดก่อนนะคะ ย่างเสร็จแล้วสาวแคร์ก็จะเช็ดใบตองค่ะ สาวน้อยของเราก็เล่นของเล่นค่ะ มีใครเคยเล่นไหมเอ่ย ของเล่นตั้งแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนก็ไม่มีของเล่นอะไรมากมายนะคะ ก็เอาใบก้านกล้วยก็ใช่ไหม ก้านกล้วยเนาะ ใบตองเนาะ ก้านใบตอง นี่ก็เป็นปืนค่ะ ปืนกลสมัยก่อน <laughs> ก็จะเผามะเขือไว้นะคะ เตาไฟ นี่ก็ล้างเห็ดเลยค่ะ ล้างเห็ดเสร็จแล้วก็ทำการขยำขยำน้ำออกด้วยนะคะ ทำแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ มีเห็ดทีไรก็ชอบทุกทีเลยค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็ล้างไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาห่อนะคะ ทำการห่อ เมนูเมนูนี้รักสุขภาพค่ะ แล้วก็จะหอมใบตองที่เราเผาใส่กับไฟด้วยค่ะ เราจะแบ่งให้มันเป็นสอง สองหมกเนาะ แล้วก็เมนูนี้ไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ นี่อยากรู้ว่ามันเห็ดสุกไม่สุกแล้วก็เอาพริกใส่นะคะ พริกแล้วก็บุบกระเทียมใส่ด้วยค่ะ เขียงนี่ก็จะเป็นเขียงจากต้นมะขามนะคะทุกคน เราต้องแกะก่อนนะคะกระเทียม เอามีดบุบไปเลยค่ะ บุบๆให้มัน พอยุบๆนะคะ แล้วก็ เอาวางใส่ไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ถ้าใครชอบนัวๆก็ใส่ชูรสไปได้นะคะ แต่ สาวแคร์ไม่ใส่นะคะ ใส่เกลือพอ มันแบบว่าห่อใหญ่ก็จะห่อไม่สวยหน่อยนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคนแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ หอมใบตองค่ะ ฟิลดีอร่อย ก็เอา ไม้จิ้มฟันคัดไปเลยค่ะ เสียบไปเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่า ห่อหมกของเรามันเห็ดเยอะอะค่ะ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มใส่ไปเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งหมกค่ะ ได้หนึ่งห่อหมกเลยค่ะ อันนี้สาวแคร์หมกแต่เช้าเลยนะคะ พอหมกเสร็จแล้วก็ไปขางที่เตาไฟเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็สาวแคร์ทำหมกสุกไปแล้วค่ะ หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะใบตองก็จะเละเทะไปนิดนึงค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่